สวัสดีค่ะ Joe Fight Your Fat Number 9 วันนี้เป็น day 10 อิบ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 แล้วนะคะ ก็มาเลย วันนี้นะคะก็เริ่มต้นที่พี่คนนี้ของเรานะคะ เหมือนเดิม คาเฟ่7นะคะ เลกา7ชื่ออะไรดี คาเฟ่เลกาแบรนด์ ตอนนี้ที่ตอบรับเข้ามานะคะ ก็นี่เลยนะคะ โจก็ จะ shake กินนะคะ ก็เช้าก็จะดื่มสองซองนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายอีกหน่อยเพิ่มพลังเพิ่มพลัง บ่ายอีก2ซองนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ นะคะ แล้วก็นี่เลย เราก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม นะคะ วันนี้ day 10แล้ว day 10แล้ว อ่ะบริหาร กล้ามเนื้อใบหน้าก่อนนะคะ <laughs> ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเรายิ้ม อายุเราจะยืนอีก3 ปี แต่ถ้าเกิดเราหัวเราะ <laughs> เราจะมีอายุยืนอีก5 ปี โอเคนะคะ ยิ้มแล้วก็หัวเราะกันทุกวันนะครับอ่ะแล้วก็ ที่ใบหน้าเราอะนะคะ ก็จะมี กล้ามเนื้อบางๆเล็กๆด้วยนะคะ เราก็บริหารกล้ามเนื้อใบหน้าได้ด้วยวิธี สระภาษาอังกฤษละกันนะคะ เป็น A E I O U นะคะ A E I O U A E I O U A E I O U ไม่ใช่ละ อันนี้บริหารคอแล้วบริหารคอ มาวิธีเช็คที่ถูกต้องนะครับ หมุนบิดให้แน่น โอเค อันนี้แบบล็อกก่อนล็อกปุ๊บ แล้วเราก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 วันนี้จะมาเพิ่มที่ท่า เหยียดแขนตรงถูกต้องไหม แต่ว่าเราไปแล้วเราก็เบรก เห็นนะเก่งที่ไบเซปไว้นะคะ ไม่สะบัดนะ ไม่ใช่สะบัดนะคะกำแก้วเช็คเราให้แน่นเลยนะคะ แล้วก็เบรก เบรกนะคะ ส่งใจไปที่คนนี้ แขนเราเบรกอยู่ข้างหน้าเราได้แบบนี้ เพราะว่าไบเซปทำงานนะคะ แล้วก็เบรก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 โอเค ซ้ายขวาให้เท่ากันนะฮะไปเบรกเบรกตรงๆเลยนะคะ ตัวตรงหลังตรงยืดออกไปเบรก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 ปัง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 ปี้อ่ะไม่ใช่นะคะท่านผู้ชม เสร็จปุ๊บแล้วเราก็นี่เลยเหมือนเดิม กดไลค์นะคะยืดนะคะนี่เราจะ90ก็นี่กดไลค์3 9 90ลำไทย390โอเค เสร็จแล้วปุ๊บเราก็โชเดะ แห่ เฮ้ย มันหอมจริงๆนะ เราก็เท โห แบบว่า ฟองนมอ่ะชอบมากเลย คือ โจชอบกินเย็นอ่ะดูฟองนม
ก็เลยถูกทิ้งถูกเทตลอด ไม่รู้ว่าเขานั้นอยู่สูงเพียงใดที่ไม่รู้เพราะไม่เคยขึ้นไปบนนั้น
มีคนอยากกินไหม อ่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานี่เลย ยืดนี่ไหล่หลังจนถึงลายข้างหลังนู่นเรานะคะสำหรับคนที่บ่าไหล่ เราก็นั่ง ตัวตรงหลังตรงยืดออกแน่ฉากคือขนานกับพื้นนะคะฉากของหัวไหล่ไม่ยกไหล่นี่แค่นี้วาดไปเราจะไปได้แค่นี้วาดไปฝั่งนู้นนะคะแล้วเราก็ล็อก นี่แล้วก็วาดพาดมากลางหน้าอกเรา โดยไม่ยกไหล่นะนี่ตัวตรงไว้พาดมาปุ๊บแล้วก็สังเกตเราจะงอข้อศอกเพราะฉะนั้นเราต้องดีดข้อศอกออกไป แล้วก็กดเข้าหาตัวเราแล้วก็ส่งใจไปพี่คนนี้เน่เน่เน่ลากมาจากข้างหลัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาแล้วก็สบายสบาย ส่งใจไปที่ไหล่หลัง โอเค เปลี่ยนฮะข้างนี้ก็ชิบปึ๊บปึ๊บ ติดกระจกนี่ก็พาด ผ่านหน้าอกเราไปนะคะ1 2 3 4 5 6อะไรลงด้วยส่งใจไป7 8 9 10ต่อไปเพิ่มเลเวลเราก็ขึ้นมาชึบ เราพาดไปปึ๊บ ที่นี่ใช่ไหมอันนี้เลเวล1ก็ขนานพื้นนะคะแขนตรงส่งใจไปไหล่หลังทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ให้แขนเราขนานกับพื้นดึงเข้าหาตัว1 2 3 4 5 7 9 10ส่งใจไปเลเวล2นะคะก็ ชี้ลงพื้นแล้วก็กดลงไป กดลงเข้าหาตัวเหมือนกันนะคะก็จะโดนเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึงนะคะแล้วก็เราจะก็10เลเวล3เงยหน้าขึ้นแล้วก็เฉียงขึ้นไปเพดานนู่นเฉียงเฉียงนะคะแล้วก็ลากเงยหน้าลากเข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค นี่แหละนะฮะเปลี่ยนข้าง ตัวตรงหลังตรงยืดออกฉากไปวาดไปชึบ เลเวล1คือลายปกตินะคะ1 2 3 4 5 7 9 10เลเวล2นี่ชี้มือลงพื้นเฉียงเฉียง15 องศานะฮะแล้วก็กดเข้าหาตัวเราแขนดีตรง7 8 9 10ส่งใจไปที่เดิมที่เดิมแต่ว่ามันหลายมุมเสร็จปุ๊บเลเวล3นะฮะเงยหน้าขึ้นแล้วเราก็ชึบ พาดผ่านมาคอเราเงยหน้าไปส่งใจไป7 8 9และ10โอเค นะคะอ่ะต่อไป เขาเรียกว่าเลเวลสับล็อกที่3อันนี้1ยืดธรรมดาอันที่2มี3เลเวลนะคะแล้วก็บล็อกที่3ก็คือเราทำแบบนี้เลยชุบปุ๊บวาดมาที่นี่เลยนะฮะ ลายปกติก่อนเสร็จปุ๊บผ่อนหัวไหล่ลงทำสบายๆส่งใจไปสำคัญมากคือส่งใจไปนะแล้วก็ค่อยๆก้มศีรษะ ก้มศีรษะลงไปผ่อนไหล่ลง ส่งใจไปฝั่งนู้นนะฮะ5 6 7 8 9และ10โอเคแล้วก็อีกข้างหนึ่งจ้ะนี่เลยชึบ วาดไปนี่ให้ขนานพื้นดีดข้อศอกเวลาเราทำเราวาดไปเป็น1แล้วก็ ดีดข้อศอกเป็น2ส่งใจไปนะคะแล้วก็ก้มศีรษะลงก้มก้มก้ม ส่งใจไปฮะโดนเยอะๆบอกพี่ข้างหลังยืดออกไป จะไป90โอเค ก็แบบนี้ก็จะทำให้เราได้ยืดข้างในหลังนี่ทั้งหมดเลยนะคะที่ล้าๆนั่งนานๆยืนนานๆนะก็ค่อยๆดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ให้รางวัลกับตัวเราเองนะคะเจอกันใหม่ใน Joe Fight Your Fat Number 9 A E I O U.